นานๆออกจากบ้านทีวันนี้ขอเสนอ มากินบุฟเฟ่ที่ Korean Town จ้า แล้วเดี๋ยวจะมีไปเซ็นทรัลเวิลด์อีกจี วิธีเดินทางไป Korean Town ของเราในวันนี้ก็คือเราจะนั่ง BTS ไปลงที่สถานีอโศกนะคะ แล้วก็เดินต่อไปอีกนิดนึงก็จะถึง Korean Town วันนี้เรามากินที่ร้าน Viking Korean Barbecue Buffet นะคะ ร้านอยู่ที่ชั้นหนึ่งนี่แหละ อยู่ฝั่งขวามือเดินไปตรงสุดทางเลย ร้านจะอยู่ที่ร้านสุดท้ายเลยค่ะ ค่าอาหารต่อคนเพียงแค่ 299 บาทเท่านั้นนะคะ เน็ตแล้วด้วยนะคะ ในราคานี้เนี่ยเราจะได้กินทั้งปิ้งย่างเกาหลี แล้วก็อาหารเกาหลีอื่นๆอีกหลากหลายชนิดเลย เรียกได้ว่าคุ้มมากๆ และร้านนี้ก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ และเช่นเคยค่ะ แพรจะพาไปดูรายอาหารทั้งหมดที่เขามีเลยค่ะ เริ่มจากตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นโซนของเนื้อสัตว์นะคะ ที่จะเอาไปปิ้งย่างนั่นเอง บนกระจกเนี่ยเขาจะมีแปะไว้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง สามารถเลือกดูได้ง่าย ๆเลย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเครื่องเคียงต่างๆนะคะ อย่างเช่นยำสาหร่าย กิมจิหลากหลายแบบ รวมไปถึงผักสดที่เอาไว้กินคู่กับปิ้งย่างได้อีกด้วย โซนนี้เป็นโซนข้าวนะคะ ก็จะมีข้าวสวย เครื่องเคียงสำหรับทำบิบิมบับ แล้วก็ซอสต่างๆของบิบิมบับวางเอาไว้ให้เราได้เลือกทำเองได้เลย ส่วนตรงนี้เป็นโซนอาหารเกาหลีหลากหลายชนิดที่แพรบอกเอาไว้นะคะ อันนี้ก็รวมอยู่ในบุฟเฟ่ด้วย ซึ่งมันมีเยอะมากๆ เดี๋ยวแพรจะพาไปดูแบบไวๆเลยนะคะ เนื่องจากปกติร้านนี้คนเยอะมาก เราจึงต้องมาตั้งแต่ร้านเปิดเพื่อที่จะได้มีที่นั่งนะคะ อาหารก็เลยยังขึ้นมาไม่หมดนั่นเอง โซนของหวานก็จะเป็นผลไม้สดนะคะ แล้วก็จะมีของหวานแบบนี้ด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่อร่อยมาก น้ำก็จะมี 3 อย่างนะคะ อืม เออมันมาแล้ว มันเทศ my love มาแล้ว love my love เริ่มอิ่มแล้วก็ได้เวลาของหวานแล้วนะคะ ส่วนตัวแนะนำไม่ต้องใส่น้ำแข็งหรอกค่ะ เดี๋ยวมันจะจาง ของหวานอันนี้มันก็เป็นเหมือนกับนมใส่ในแตงโมแล้วก็แอปเปิลเขียว ซึ่งมันก็อร่อยดีนะ ไม่เคยกินอะไรแบบนี้แต่อร่อยดีชอบมาก วาบเลย ตัดแบบ no สน no care <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Pomelo นะคะ สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ มาเพราะว่าพี่สาวนี่ สั่งชุดไว้เดี๋ยวจะไปลอง แล้วก็ส่วนเรานั้นก็รอค่ะ แล้วก็เล่นด้วย <laughs> สรุปคือได้อะไรมาบ้างนะ
ได้มาสองชุด
ได้มาสองชุด ลายดอกอีกแล้ว ดอกเต็มบ้านไปหมดเลย เสร็จสิ้นภารกิจทั้งหมดแล้ว เย้ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปด้วยกาก้าค่ะ กินอีกแล้ว <laughs> สำหรับครั้งหน้าก็เจอกันใหม่เมื่อขยันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ